สวัสดีค่ะทุกคน Hi everyone. After work I just come. Oh my god, I just come to the forest. ดู Bara här är full. Kan du plocka här? โอเค ทิ้งไว้ให้สามีค่ะ เพราะว่าเฮ้ย เราต้องเข้าไปในป่าทุกคน อุ้ย Här du också du så full nästa โอเค อุ้ย เหลืองมากเลย แต่ว่าเรามีเวลาน้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวเด้อ เจอสองจุดแบบใหญ่มากตรงทางเข้าป่าค่ะ เลยบอกสามีว่าให้เขามาเก็บให้หน่อยค่ะทุกคน โอ้ย ตื่นเต้นนะโอ้ย ขอให้เราโชคดีหวานๆนะ ทุกคน um everyone, I get some surprise on the way and <laughs> I'm so stressed. I have the time not more than half hour after work, and tomorrow I need to wake up four o'clock. I live in Sweden, but I go to work in uh, Norway. I just wake up early and traveling for two hours at work, but the mushroom season coming, I cannot wait. I just stop uh, in the wood if I have time. Let's go. และเราจะเก็บแบบเร็วนะคะทุกคน ลุ้นลุ้นลุ้นป่าเล็กๆค่ะ อยู่ที่ฝั่งชายแดนนอร์เวย์นะคะ เอ๊ะ ใน ในป่าไม่มี ตรงนี้เคยเกิดเยอะนะคะ เจอดอกเดียว แต่ว่าติดถนนเยอะมากค่ะ โอ้ทุกคน โอ้ย จุดแรก อุ้ยหมานมากทุกคนจ้า จุดแรกค่ะ Today I collecting fast because after work need to take time so fast. เก็บเร็วนะคะทุกคนจ๋า หลุดค่ะ เดี๋ยวนะคะ ไอ้นี่ด้วยทุกคนตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก หลายจุดเลยจ้า ดอกเล็กๆอีกค่ะ เดี๋ยวเรามาอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่า ทิ้งระยะเวลาไปสักหนึ่งเดือนค่ะ เสียงนกร้องไพเราะมาก สวยมากทุกคน ดอกทองอุไรอีกแล้วจ้า สวยมากเลยค่ะ มีขี้กวางด้วยนะคะทุกคนนี่ที่วันบอกว่า กวางเยอะมากค่ะป่าสวีเดนโอ้ย อันนี้เราอยู่ ชายแดนนอร์เวย์นะคะ ตรงนี้ยังน้อยอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บอีกรอบนะคะ มีบางส่วนที่ออกก่อนแล้วก็มีบางส่วนที่ออกหลัง เป็นป่าเล็กๆนะคะทุกคน ก็เรียกว่าเก็บเห็ด หลังเลิกงานคลิปที่สาม เนี่ยแหละห้าวัน ไปทำงานติดกันห้าวัน เพิ่งได้เก็บเห็ด สามวันนะคะ อีกสองวันคือฝนตก สามีก็ไม่จอดค่ะทุกคน ไป พรุ่งนี้เป็นวันหยุด รอลุ้นคลิปเก็บเห็ดวันหยุดหยุดไปด้วยกันนะคะ ตื่นเต้นมากค่ะทุกคน สามีโทรมาหาพร้อมกับโชว์เอ่อ วิดีโอคอลให้เราดูนะคะ เขาเจอเห็ดเต็มทางเดินเลยทุกคน โอ้ยตื่นเต้น เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันค่ะ ข้างบนไม่มีแล้วโอ้ย ของสามีเยอะมากเลยค่ะ ไปค่ะทุกคน ตื่นเต้นไปพร้อมกัน ไม่รู้ว่าสามีอยู่ตรงไหน แต่ถนนเส้นนี้ล่ะค่ะ ที่เราทิ้งเห็ดไว้ให้เขาเมื่อกี้นะคะ ดู ฮัลโหล โอ้ยทุกคน ตายแล้ว ดูค่ะ โอ้ย เห็ดคุณสามี เต็มทางเดินเลยทุกคนจ๋า โอ้ย สวยมาก โอ้ย ทุกคนเอ้ย มาแล้วนะคะ คนชี้เป้าหมายของเรา อุ๊ย Oh my god Duktig
Den finns till.
Jo
Jag har ett ställe till.
In อู้ เขาบอกว่าข้างหน้ามีอีกจุดหนึ่งค่ะ
Men myggorna tycker om mig så jag får gå.
โอเค ja ja bara gå โอ้ Duktig You have much more than me. Take the lotion. ยุงกัดนะคะ เลือดหวาน เขาเป็นคนกลัวแมลงมากเลยค่ะ สามีแพ้แมลงนะคะทุกคน เขาบอกว่าข้างหน้ามีอีกหนึ่งจุดนะเธอ Bara en in in ikke sant? Ja.
เยอะ เดินไปตามทางเธอจะเห็นอีกจุดหนึ่งเขาว่านะคะ โอ้โห ดูหามีอะมาอีดอก <laughs> โอ้ så fin โอ้ยสวยมากทุกคน อันนี้เป็นเห็ดหน้าร้อนนะคะ คือเขาจะไม่ดอกใหญ่ค่ะ แต่ว่ามันจะเหลืองสวยงาม แล้วก็จะขึ้นตรงที่แดดออกนะคะ สามีผู้เดินตามทางทุกคน อู้ยอีกหนึ่งจุดนะ เขาบอกว่าอีกหนึ่งจุด โอ้ยใจเต้นไปหมดทุกคน วิ่งลงมาจากเขาด้วยไม่อยากจะเล่าว่ากลิ้งลงมานะคะ เมื่อกี้ รีบจัดเหยียบโดนอ่ารากไม้ที่มันลื่นๆค่ะ <laughs> ป้าป้าแม่แม่บอกไม่ระวังอีกแล้ว มันรีบมันตื่นเต้นนะแม่เอ้ย หนูก็จะเป็นแบบนี้แหละ อ่า พ่อแม่จะเรียกม้าดีดกะโหลกจริงๆลูกสาวคนนี้นะคะ มีดอกเล็กๆด้วย เดี๋ยวรอบหน้าอีกหนึ่งเดือนนะคะ เราจะมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ป่านี้ถ้าใครได้ดูวันกับน้องอุ้มเซอร์เบียที่ ที่ รับน้องอุ้ม นั่งรถน้องอุ้มกลับจากหลังเลิกงานวันมาแวะตรงนี้จุดแรกนะคะ ได้ไปสิบห้ากิโลอ่ะสองคนน่ะทุกคนใคร ใครอยากดูเดี๋ยวทิ้งคลิปไว้ท้ายคลิปให้ชมนะคะ ที่ป่าเดียวกันน่ะน้องอุ้มเอ้ย ป่าชายแดนนอร์เวย์เล็กๆเดี๋ยวเรามาเก็บอีกนะคะ แม่แม่จ๋ามันเล็กมากเลยค่ะ โอ้นั่นไง รีบก็จะเป็นแบบนี้แต่ไม่บ่อยนะคะทุกคนไม่ต้องเสียใจ คือเห็ดเขาโดนน้ำฝน เยอะค่ะ เขาก็เลยจะชุ่มหน่อยค่ะ เราก็จะเลยวางน้ำหนักมือแบบพลาดนิดนึงนะคะ จริงๆหนูเก็บเบาๆค่ะ นี่ทุกคน เกือบครึ่งถังนะเดี๋ยวขอเอาของสามีมารวมเลยนะคะเฮ้ยอย่าเพิ่งรวมเลยไปดูอีกจุดหนึ่งก่อน น่าจะไม่ใช่จุดนี้ที่แกแหวกให้ค่ะ แล้วแกก็เลยเรียกให้วัน ลงมาเก็บเองนะคะทุกคน เวลาภรรยาเข้าป่าสามีเขาจะเดินตามทางแบบนี้ เขาจะช่วยเก็บได้แค่ <laughs> ตามทาง สามีผู้ไม่ถนัดการเดินป่านะคะทุกคน ไหนล่ะ เขาบอกเธอเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเธอจะเจอเอง นี่ โอเค เจอแล้วค่ะทุกคน อีกหนึ่งจุดนะคะ สวยมากค่ะ อืม เสียงน้ำไหล สวยมาก เคลียร์พื้นที่ก่อน โอ้ เหลืองเลย กล้องอยู่ในมือนะคะ ถ้าเก็บหลังเลิกงานแบบนี้จะไม่ได้ตั้งกล้องค่ะทุกคน รีบเก็บมากๆเลยค่ะ พรุ่งนี้สามีไปทำงานนะคะ วันก็เลย เอ่อ เก็บนานไม่ได้ค่ะ กว่าเราจะถึงบ้านใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมง แล้วก็ เขาตื่นเช้า ส่วนเราหยุดนะคะ พรุ่งนี้เราจะได้เข้าป่าใหญ่กันอีกแล้วจ้า หลังคลิปนี้นะคะ โอ้ยทุกคน สวยมาก ทุกคน ใครที่ติดตามดูคลิปวันจะรู้นะคะว่าสามีเป็นตัวนำโชคของวัน เขาโทรมาบอกว่าเธอฉันเจออีกจุดหนึ่งแล้ว <laughs> วิ่งข้ามถนนมาเร็ว เฮ้ย คุณเป็นคนโชคดีนะ หาจุดเห็ดให้ฉันตลอดเลย แต่คุณนะ ไม่ชอบเดินกับฉันเลย เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกหนึ่งจุดค่ะ นู่น คนชี้เป้าของเราค่ะทุกคน ทุกคน สวยอีกแล้วค่ะ เฮ้ย โอ้ยหมานแท้ล่ะ อุ้ยดอกใหญ่ด้วยค่ะตรงนี้ ดูทุกคนจ๋า ไม่ใช่ summer kantarell ด้วยนะคะ เป็นเห็ดดอกใหญ่ค่ะ เมื่อก่อนนะคะ เวลาเราไปทำงานกัน ก็จะมี ข้อตกลงกับคุณสามีค่ะ เขาเป็นคนที่สูบบุหรี่ ก็เลยบอกเขาว่าคุณช่วย จอดสูบบุหรี่ในถนนทางเข้าป่าได้ไหม <laughs> ด้วยความที่เราอยากหาเห็ดทุกคน วันก็เลยมาเจอเห็ดตรงนี้ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ อีก สามสี่ ปีหลังจากที่เราย้ายมาอยู่สวีเดน เขาตัดถนนค่ะ สร้างถนน อีออตตอนนะคะ ฝั่ง นอร์เวย์ไปสวีเดน ป่าเห็ดก็เลยถูกตัดไปค่ะทุกคน เราก็เลยเหลือแบบจุดเห็ดน้อยลงไปค่ะ เรียกว่าเราสูญเสียป่า ที่เขาตัดต้นไม้ขายนะคะ แต่ก็ได้สนุกแบบนี้ค่ะ ลองเดินมาหาเองบ้าง <laughs> ไม่เจอเลยค่ะทุกคน โอเคสำหรับคลิปเก็บเห็ดหลังเลิกงานวันนี้ก็เท่านี้นะคะ เราต้องกลับบ้านแล้วค่ะ Thank you everyone for watching me. <laughs> A little bit straight and running. Uh, picking mushroom after work finish at the moment. Goodbye. Thank you.